อ่ะคุณผู้ชมครับเครื่องเล่นทากาด้า
อืม
จำได้ไหมฮะก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเนี่ยนะครับเรา
สองสาม วันที่แล้วที่เราอ่านข่าวแบบนี้ แต่อันนั้นน่ะเป็นเคสโดนไฟช็อตใช่ไหม
ใช่เป็นเคส ใช่โดนไฟช็อตระหว่างที่เล่นเสร็จแล้วแล้วก็เกิดช่องว่างระหว่างตรงบันไดกับตรงเครื่องเล่นนะฮะอันนั้นที่สิงห์บุรีแต่ว่าเหตุการณ์ต่อไปนี้ครับเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะผู้หญิงคนนี้คือไปเล่นเครื่องเล่นทากาด้านี่แหละ
อา ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเกิดอุบัติเหตุ
อืม
นะในระหว่างการเล่นแล้วทีนี้ข้อเท้าหักคุณผู้ชมครับทาง เจ้าของเครื่องเล่นเนี่ยเงียบหายด้วยนะฮะบ่ายเบี่ยงนะเรื่องของการรักษาเพราะว่าตัวของผู้เสียหายเนี่ยนะครับต้องไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลมีการผ่าตัดนะฮะเสียเงินไปเป็นแสนนะครับระหว่างที่รักษาตัวก็ไม่มีรายได้ด้วยนะฮะเนื่องจากไม่ได้ทำงานนะครับเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์นะครับ
อื้อฮือค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือผู้บาดเจ็บนะครับอ่ะให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะ ตอนที่มันกำลังเรียกทากาด้าเนาะที่เขียนข้างหลังเนี่ยนะครับกำลังแกว่งเลยแล้วปรากฏว่าคุณออนทิวาซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะครับต้องไปร้องสื่อมวลชน
เออๆค่ะ
หลังจากเหตุการณ์คือเจ็ดเมษายนนะฮะไปรับลูกกลับจากโรงเรียนในจังหวัดขอนแก่นนะขากลับบ้านที่จังหวัดสระแก้วนะครับลูกอยากเล่นสวนสนุกระหว่างทางก็เห็นมีสวนสนุกจึงแวะพาลูกเล่นนะฮะขณะเล่นเครื่องเล่นภายในงานเนี่ยปรากฏว่าสุดท้ายไอ้เครื่องเล่นทากาด้าเนี่ยนะฮะที่ให้เครื่องเล่นให้คนไปนั่งบนจานหมุนแบบนี้แล้วมันเด้งได้เนี่ยผู้เสียหายก็บอกว่าสังเกตไม่มีอุปกรณ์ safety สายรัดให้อยู่กับที่เลยก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยนะครับเพราะเห็นว่าคนอื่นก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่ระหว่างเครื่องเล่นทำงานอยู่นั้น ก็เป็นไปตามปกติจนกระทั่งมันเอียงสักประมาณ สี่สิบห้าองศานี่มันโอ้โหมันมันชันมากนะถูกไหมฮะ
ซึ่งซึ่งจริง ๆ มันก็จะมีมุมองศาที่มันจะเอียงแบบนั้นอยู่แล้ว แต่มันจะเอียงไปแบบรอบ ๆ เรา
อ่า
อา คนแต่ละคนที่จะนั่งอยู่แต่ละ มันจะเห็นไหมคะ
นี่นี่
คือมันจะใช้วิธีในการแรงสั่นสะเทือนแล้วโยก ลักษณะขึ้นลง ขึ้นลง แล้วมันจะหมุนไปเรื่อย ๆ ตามรอบ เวลาอยู่จังหวะตรงด้านบนเนี่ย อันเนี้ยคนที่อยู่มุมด้านบนสุดในช่วงที่มันหมุนมาถึงตรงนั้นน่ะ จะหวาดเสียวหน่อย
อ๋อจะหวาดเสียวที่สุดในจุดที่มันเป็นจุดที่สูงที่สุดซึ่งมันจะผัดกันใช่ไหมเพราะมันหมุนเป็นวงกลม
อา ใช่เพราะมันคุณกัน คุณกายลองนึกนะ มีสิทธิ์นะ ถ้าเรามือหลุดอะ กลายเป็นว่าถ้าเราอยู่มุมที่สูงที่สุด เรามีสิทธิ์กลิ้งแล้วร่วงลงมาอีกฝั่งได้เลย
ครับซึ่งเคสที่เกิดขึ้นปรากฏว่าทางผู้เสียหายนั้นรู้สึกเจ็บที่ข้อเท้าแต่ว่าเครื่องเล่นก็ยังไม่หยุดนะฮะจนคนที่เล่นด้วยเนี่ยต้องเข้ามาช่วยนะครับเครื่องเล่นก็ถึงจะหยุดเครื่องแล้วก็
อืม
มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงหน่อยครับ
อืม
พอเราตกลงมา เรายกขาปกติขาเราจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ขาเป็นอย่างนี้เลย แล้วทีนี้ข้างๆตรงเนี้ยบวมขึ้นเลยค่ะ แล้วพี่ที่เขาเล่นด้วยจะมีพี่ผู้ชายกับน้องวัยรุ่นคนนึงเขามาจับขาให้เขามาจับขาให้เขาบอกว่าพี่สงสัยขาพี่จะหักนะ เราก็เลยบอกว่า น่าจะใช่เพราะว่าขาพี่ห้อย ไม่เกินไม่เกินสามสิบวิค่ะ อ่าตาตุ่มของเราทั้งสองข้างบวมขึ้นมาอย่างนี้เลย
หลังเกิดเหตุครับทางผู้จัดการก็บอกอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะรับผิดชอบนะครับเพราะว่าพอตนเองไปรักษาเนี่ยปรากฏว่าคุณขวัญครับคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
กระดูกข้อเท้าซ้ายหักสามท่อนนะฮะ
โอ้โฮ
ค่าผ่าตัดเนี่ยแสนกว่าบาทนะครับ
อืม
เนี่ยพอเวลาผ่านไปคือเขาไม่ได้แจ้งความเอาไว้เพราะว่าผู้จัดการก็บอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบนะฮะแต่ว่าพอเวลาผ่านไปทางผู้จัดการที่เคยบอกบ่ายเบี่ยงคราวนี้อ้างนั่นอ้างนี่อ้างโน่นนะฮะจนผ่านมาสองเดือนแล้วครับตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนนะฮะคุณผู้ชมนี้มิถุนาแล้วนะ
ค่ะ
เรื่องก็ยังไม่มีความคืบหน้าจึงมาร้องให้ทางสื่อมวลชนช่วยเหลือนะครับแล้วก็นี่ไปทางสายไหมต้องรอดด้วยเพราะว่าตอนนี้เดินลำบากนะเป็นหนี้จากการรักษาตัว ขาดงานก็สูญเสียรายได้ไปด้วยนะครับนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมทางเพจ ชมรมคนรักสวนสนุกนะครับได้มีการอธิบายระบบการทำงานเครื่องเล่นทากาด้าว่าส่วนใหญ่ จะพบเครื่องเล่นชนิดนี้ภายในสวนสนุกนะฮะตามงานวัดอะไรต่างๆซึ่งเครื่องนี้นำเข้าจากต่างประเทศนะ
อืม
ระบบการทำงานของเครื่องเล่นชนิดนี้จะมีจานที่มีเบาะให้คนนั่งรอบๆพอเปิดเครื่องเล่นนะฮะก็จะหมุนได้สองทิศทางครับเด้งซ้ายเด้งขวาก็ได้
ค่ะ
ทำมุมเอียงอย่างที่ทางคุณขวัญบอกไปเมื่อสักครู่
อืม
นะฮะมันจะมีกระบอกนะครับสูบลมที่อยู่ด้านล่างของจานหมุนอีกทีนึง
อาด้านล่างนั้นน่ะค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมเนี่ยอันตรายแต่ว่า
อืม
เออก็เกิดภายในสัปดาห์เดียวเนาะแต่ว่าเคสทั้งสองเคสได้คนละแบบกันนะอันนี้คือระหว่างการเล่นนะนะครับ
อืม ใช่ค่ะ ก็คนที่เขาก็จะมาบอกอีก สอง มุมว่า "อ้าว ฉันไปเล่นฉันก็ไม่เป็นอะไร
อือหือ
อา มันก็ต้องจับให้ดีหรือเปล่า"
ครับ
เออ อะไรแบบนี้ ก็ ก็แล้วแต่ เอาเป็นว่าระมัดระวังแล้วกันนะคะถ้าใครจะเล่นนะคะ
ครับ ครับ